ค่ะ
ศปปสจ๋า พร้อมแล้วนะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับ พี่สิงห์ดำอานนท์ กิ่นแก้วครับประธาน
ค่ะ
ประธานกลุ่มศปปสครับ
ค่ะค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้อง กองทัพธรรมพี่น้องสปปส พี่น้องคปทนะครับและก็ประชาชนนะครับสวัสดีทุกๆท่านครับ พี่น้องครับ เราสู้มาสิบกว่าคืน กี่กี่คืนแล้วครับตั้งแต่วันที่สอง สิบสิบเจ็ดคืนเลยนะ ที่จริงเราก็รู้นะครับว่า ทักษิณชินวัตร ถึงอย่างไรก็ ต้องได้รับการพักโทษนะครับ เพราะว่ามีการช่วยเหลือของ หน่วยงานราชการ นักการเมือง เพราะฉะนั้นนะครับ ต่อไปนี้ พวกเราต้องติดตาม พวก ที่ช่วยเหลือ ทักษิณ ไม่ให้รับการติดคุก แล้วก็ได้รับการพักโทษ โดยผิดกฎหมายครับ ตั้งแต่ตั้งหลายปีมาแล้วนะครับที่ผมติดตามเรื่องเกี่ยวกับทักษิณเนี่ย ตั้งแต่ไม่รู้เรื่อง การเมืองเลย จนปัจจุบัน นะครับ ขึ้นมายืนบนเวที เพื่อปราศัย แล้วก็อยู่กับพี่น้องประชาชนครับ หลายปีที่ผ่านมา หลายคนที่ติดคุกเพราะทักษิณครับ ตั้งตั้งแต่สมัย ไทยรักไทยใช่ไหม ที่เขาบอกว่าสามหนาห้าห่วง ใช่ไหมครับติดคุกใช่ไหมครับ พอหลังจากนั้นมา ก็มีรัฐบาลใหม่ รัฐบาล เพื่อไทยไหม ที่ยิ่งลักษณ์ หนีคดีเหมือนกันครับ แล้วก็ มีนักการเมือง ที่ช่วยเหลือยิ่งลักษณ์ติดคุกครับ มาปีหกหกหกนะครับ ทักษิณ เดินทางกลับมา หลังจาก หนีคดีไป สิบเจ็ดปีใช่ไหมครับ ไปดูโอลิมปิกใช่ไหมครับ มันไปดูโอลิมปิกสิบเจ็ดปีครับ กลับมารอบนี้นะครับ ผมว่า ต้องมีนักการเมืองและข้าราชการประจำ ติดคุกเพราะทักษิณอีกรอบนึงครับ พวกนี้ใจมันโหด มันอำมหิต นะครับ เพราะว่า มันปล่อยให้พวก สมุนลิ้วล้อ ของมันติดคุกครับ มันไม่สงสาร ครอบครัว ของนักการเมืองและข้าราชการ ที่ทำให้พวกเขาติดคุกนะครับ วันนี้นะครับก็ทางโซเชียล ยังร้อนเหมือนเดิมนะครับกับไอ้ กาว สาม เค นะครับ มันบอกว่า เงินตกใส่หิน หินก็แตก เงินตกใส่ขาขาก็อ้า เงินตกใส่สิงนะครับสิงกลายเป็นหมาว่างั้นครับ อย่าเพิ่งตบมือครับมันด่าผม <laughs> ผมถึงว่า ไอ้กาว สาม เค เนี่ย มันวนเวียนวนเวียนแต่เรื่องเงินเรื่องทอง ผมว่าชีวิตมันนะครับต้องเดือดร้อนเรื่องเงินแน่ครับ เพราะว่าพวกมันเองก็ยังด่ามันเองว่าครับว่า มันจะเอาเงินที่ไหน มาผ่อนบ้าน เดือนละสามหมื่น ขายก๋วยเตี๋ยวไก่ยังเจ๊งนะครับ แล้วถ้ามันไม่เดินสายเอาใจพ่อมัน มันจะเอาเงินที่ไหนมาใช้อะครับ มันก็นึก แต่ว่าคนอื่น สันดานเหมือนมันนะครับ คือสันดานของมันเนี่ยเห็นแก่เงินไม่พอนะครับสันดานของมันยังชั่วอีกนะครับ วันวันหนึ่งเอาแต่ใส่ร้ายคนอื่น ใส่ร้ายหาว่าของเราเนี่ยม็อบตั๋วปารีส ผมพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับว่า ไอ้ตั๋วปารีสเนี่ย ผมนี่แหละครับ คนไปยื่นให้กรรมาธิการฝ่าย กรรมาธิการความมั่นคง ตรวจสอบรังสีมันโรมครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับตั๋วปารีส แล้วมันก็บอกว่าพวกเราเนี่ยไม่เห็นด้วยกับมัน ที่เราไม่เห็นด้วยกับมัน มันก็บอกว่าเราเป็นส้ม นะครับ กูจะเป็นส้มที่ไหนอ่ะกูก็ยังเป็นเหลืองของกูนี่แหละ กรีดเลือดออกมานะครับมันก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ผู้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ แต่อย่างมึงเนี่ย ใช่หรือเปล่า มึงเป็นสีแดงแดงชั่วครับ เพราะว่า คือทักษิณเนี่ยมันมีลูกชายอย่างไอ้ สาม เค เนี่ย นะครับผมว่ามันต้องภูมิใจอ่ะเพราะไอ้ สาม เค เนี่ยมันโง่ครับ บอกยังไงมันก็เชื่ออย่างนั้น มันบอกว่าทักษิณเนี่ย ไม่มีคดีแล้ว มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ไม่มีความผิด มันบอกไปว่าอย่างนั้นแล้วนะครับ พวกเวทีคอปทเนี่ย กำลังใส่ร้ายทักษิณ ว่าทักษิณ หมิ่นพระมหากษัตริย์ว่าอย่างนั้น ผมบอกนั้นแล้วนะครับไอ้ สาม เค นะครับว่า ทักษิณชินวัตร ให้สัมภาษณ์ ผู้สื่อข่าว ต่างประเทศ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็ ทางกองทัพบก ในขณะนั้น เป็นเลขาคสช.เป็นเจ้าภาพ ไปแจ้งความดำเนินคดี จากนั้น เมื่อตำรวจปท รับคดีเอาไว้ มีการพิจารณาตามขั้นตอน ของ กฎหมายนะครับแล้วก็ยื่น ให้กับอัยการสูงสุด ตอนนี้ คือตอนนั้นนะครับคดีมีมูล นะครับ คดีมีมูล อัยการก็เลยสั่งฟ้องแล้วก็ออกหมายจับทักษิณชินวัตรในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองครับ รอบนี้มันกลับมาอิทธิพลมากมายทั้งทางการเมือง ทั้งข้าราชการ ที่ เอาใจมันนะครับ คดีมาตราหนึ่งสอง วันที่สิบเมษายนนี้นะครับ ซึ่งสำนักงานอัยการ ซึ่งเป็นทนายแผ่นดินอย่างที่คุณตั้มพิชิตชัยมงคลบอก เป็นอัยการของแผ่นดินนะครับแต่ทำตัวเสมือนว่า เป็นหมอด้วย แจ้งอาการไข้ เป็นทนายความประจำตัวของทักษิณด้วยครับ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับ วันหนึ่งนะครับ เราจะต้องไปปรึกษาอัยการสูงสุดอีกสักครั้งเป็นไงครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ประชาชนคนไทยเสื้อเหลืองเสื้อแดง นะครับกำลังจะสมานฉันท์ กำลังจะดูดี เพราะครั้งหนึ่งนายกเศรษฐา ได้ไปพบนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ที่ทำเนียบ หลังจาก ที่ พี่น้องเสื้อแดงเสื้อเหลืองเนี่ยอึมครึมกันมาตลอด จากวันที่นายกสองคนได้พบกันผมเชื่อว่าพี่น้องทั้งสองสีนะครับ ได้คลายความอึมครึมลง นะครับ พอหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบสองสิงหาทักษิณกลับมา ยี่สิบสามมันไปโผล่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ติด ที่โรงพยาบาลตำรวจอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าวันใช่ไหมครับ หกเดือน ทักษิณพ้นโทษ ไม่ได้พ้นโทษได้รับการพักโทษนะครับแต่ทักษิณยังไม่พ้นโทษนะครับ ยังเรียกนักโทษชายทักษิณชินวัตรได้อยู่นะครับ ย้ำนะครับ มันยังเป็นนักโทษชายทักษิณชินวัตรอยู่นะครับ หลังจากที่อาการอึมครึมมาตลอดระหว่างพี่น้องเสื้อแดงเสื้อเหลืองเนี่ยนะครับ พอทักษิณ มันไม่รับโทษเลยเลยนะครับมันทำลายการขบวนการยุติธรรม พวกเรานะครับพี่น้องเสื้อเหลืองไม่อาจจะยอมรับได้ นะครับ ผมเคยไปจับมือ นะครับ กับพวกเสื้อแดง คิดว่าเราจะร่วมกัน ทำให้ประเทศชาติ ได้ สงบสุขสักที แต่หลังจากที่ทักษิณกลับมา มันไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรม มันไม่ติดคุกแม้แต่สักวันเดียว แถมมันยังโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่มันยังไม่ยอมรับ มันยังไม่ได้แก้ตัวอะไรเลยแต่มันกลับจะขอ ความเป็นธรรมนะครับ มันยังต้องมันยังไม่ได้ขึ้นศาลเลย มันจะขอความเป็นธรรมแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น เรายังยืนยันเหมือนเดิม ยืนยันเหมือนเดิมไหมครับพี่น้องครับ ยืนยันเหมือนเดิมครับ ที่จะร่วมสู้เคียงบ่าเคียงไหลกับทางคอพทและพี่น้องกองทัพธรรมต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่สิงห์ดำอานนท์ กิ่งแก้วอีกครั้งหนึ่งครับ ประธาน กลุ่มศปป.